สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มจะพาเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ แม่ส้มทำเองจ้า เอาเนื้อไม่ต้องลวกนะคะ เอาเนื้อมาราดน้ำแบบนี้เรียกเรียกว่าเนื้อหมกค่ะ ตอนแรกแม่ส้มจะเอาตับมาหมกด้วยเนาะ แต่ว่าสไลด์ตับหนามากเลยเอาไปลวกนิดนึงดีกว่า ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเวลาที่จะปรุงก็ใส่พริกดองแบบนี้เลยค่ะ พริกดอง กินเข้าไปอร่อยมากๆเพื่อนๆ แม่ส้มจะกินเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดนะคะ ใส่พริกป่นหอมๆ น่ากินมากไปกินกันจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ส้มมาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมกค่ะ อ่า ตอนแรกจะทำตับหมกด้วยเพื่อนๆ แต่ว่าหั่นตับชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ อันนี้แม่ส้มปรุงมาแล้วนะคะ ก็เลยไม่กล้าหมก เดี๋ยวกลัวมันไม่สุก บ้านแม่ส้มเนาะเหมือนเดิมเลย คนเยอะค่ะ เวลาจะทำก๋วยเตี๋ยวก็ต้องทำกินเองค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีพริกจี่ ไม่เออไม่มีพริกจิ้มกะปินะคะ แม่ส้มเคยกินแล้วมันมันไม่ถูกใจ เขาเรียกอะไรอะไม่ไม่ไม่ชอบเนาะ แต่ถ้าใครชอบก็กินนะคะ แต่สำหรับแม่ส้มแม่ส้มชอบความเผ็ดจากพริก พริกป่นมากกว่า มันจะมีความหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ ปรุงรสจัดมากเลย มาจ้ะ น่ากินมาก เนื้อป่านนี้ก็สุกไปหมดแล้วจ้ะ มาค่ะเพื่อนๆ หาก๋วยเตี๋ยวมาสดร้อนๆ ยามอากาศร้อนๆ อืม ถูกใจ อืม แคบหมู อร่อย เจ้านี้อร่อยค่ะ เนื้อเนื้อหมกสุกแล้วค่ะ น่ากินมาก เนื้อสดเป็น แม่ส้มซื้อเนื้อสไลด์อะค่ะ สันในสไลด์มันไม่เหนียวแก่เรากินเหนียวเหนียวไม่ได้ มาจ้ากินด้วยกันค่ะ ตับชิ้นใหญ่เลย ลวกนิดหน่อยพอนุ่มๆค่ะ อากาศร้อน คีบก็ไม่ค่อยจะติดเพื่อนๆค่ะ อื้อหือ ตับเนื้อหอม หลานตื่นแล้วค่ะ
ยาว ยาว ลง ที่แกอยู่ ภาพนิ่งได้
เส้นคีบไม่ค่อยติดค่ะ โอ้ ร้อน อืม หลานนอนคุยคนเดียว อืม แสบหน้า กระเด็นค่ะ คีบไม่ได้เพื่อนๆจ๋า แซ่บ พริกหอมมาก เล็ง นอนคุยคนเดียวเพื่อนๆ สบายใจเขาแหละเนี่ย
ยา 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 ที่กินกับข้าวด้วย ลงพริก ลงพริก ยา ลงพริกยาที่กินพริก
กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ